ครับคุณผู้ชมครับอยู่กับตู่ครับวิโรจน์ไทยงานกับ showroom onair ครับข้างหลังผมคือมิตซูบิชิไททันใหม่หรือว่า All New Triton นะครับก็ต้องบอกว่ามาลองขับวันนี้สั้นๆนะครับกรุงเทพสระบุรีแต่ว่าจะมีการ ทดสอบในเรื่องของอุปสรรคต่างๆด้วยตัวนี้เป็นตัวขับ2ยกสูงราคาอยู่ล้านต้นๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเครื่อง 2.4 ใหม่กับ 184 แรงม้าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างก็ต้องถือว่าเป็นการสัมผัสแรกเขาบอกว่ารถเขาใหญ่กว่าเดิมทุกมิติแข็งแกร่งกว่าเดิมแล้วก็นั่งสบายกว่าเดิมเดี๋ยวไปลองดูครับคันที่ผมจะขับคือคันนู้นตามมานะฮะอันนี้คือเป็นตัวขับ2ยกสูงทั้งหมดนะครับต้องถือว่าเป็นรุ่นท็อปนะฮะที่ขายอยู่ในบ้านเราตอนนี้นะครับก่อนที่มิตซูบิชิจะมีตัวลายอื่นๆมาขายตอนนี้มีแค่8รุ่นย่อยนะครับ ตามไปดูครับ ครับคุณผู้ชมครับก็ ขึ้นมาอยู่บน All New Triton นะ
ครับผม
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าผู้โดยสารเต็มรถ4ที่นั่งเลยนะครับ แล้วก็คุยกับคุณโจ้ด้วยจากข่าวออนไลน์นะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเราขับเนี่ย เขาบอกว่าเป็นตัวท็อปของตัวขับ2ยกสูงใช่ไหมโจ้ครับผมตัวนี้สเปคเครื่องยนต์เป็นไง
ใช่ครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวแรงนะ
แต่เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่
บล็อกใหม่บล็อกใหม่
ครับผม
ก็คือ 184 แรงม้า 2.4 ลิตรนะครับ
อืม
แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตร
อืม
นะ ตัวแรง 204 แรงม้ายังไม่มา
รอไปก่อน
รอไปก่อนนะ แต่ว่าปีนี้ได้เห็นแน่
อ่าฮะ นะครับ ต้องบอกว่าเมื่อเช้าขับเราขับมาเจอการจราจรค่อนข้างจะหนาแน่นเลย ขับมาจากแถวแถวติวานนท์ใช่ไหมกรุงเทพนนท์แถวนั้นนะแล้วก็ไปวิ่งวงแหวนนะครับเพื่อ
ครับผม
จุดหมายเราอยู่ที่ค่ายอดิศรสระบุรีแต่เราวนอ้อมมาอยุธยา เจอสภาพถนนค่อนข้างแย่ พอขึ้นมาปุ๊บในฐานะคนนั่งโจชอบอะไร
feeling การนั่ง
อืม
ช่วงล่างเขาปรับปรุงใหม่ชัดซีนใหม่อะไรต่างๆ
อืม
ผมว่ามัน firm ขึ้นแล้วมันไม่กระเด้งกระดอน
อ่าฮะ อ่า
ซับแรงแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ได้มาเป็นส่วนเสริมเข้ามา
อืม
ก็คือในเรื่องของการเก็บเสียงภายในห้องโดยสาร
อืมอืมอืม
แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันมีเฉพาะมันมีไอ้นี่มาช่วยด้วยหรือเปล่า ไอ้บังลมด้านข้างอ่ะ
อ๋อเขามีบังลมด้านข้า
เขาติดเพิ่มมาเป็นอ
ง
c เซสซอรี่
แต่ไม่ใช่ติดให้ใช่ไหม
ไม่ได้เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน
อาจจะเป็นกุศโลบายในการให้
เสียงมันเงียบขึ้น
สื่อมาลองขับแล้วมันทำให้เสียงเงียบขึ้นอ่า
แต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่า บางรุ่น
อ่าฮะ
ติดอันเนี้ยโคตรดังเลย
อ่า มันขึ้นอยู่กับ
ตัวดีไซน์
ดีไซน์แล้วก็วัสดุที่ใช้ว่ามันประกบดีแค่ไหน
ครับ
นะครับ เมื่อเช้าเนี่ยขับมา ผมจะบอกว่า เครื่องยนต์ตัวเนี้ย แรงม้ามันมากกว่าเดิมนิดเดียวเอง
ใช่
ใช่ไหมรู้สึกจะ3ตัวเองมั้ง
3-4 ตัว181แรงม้าของเก่า
จริงๆตัวที่จะขายจริงๆผมว่ามันน่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์ตัวท็อปเขาอะนะ
204แรงม้าตัวแรง
ซึ่งตัวนั้นยังไม่ได้เข้ามา แต่ว่าอย่างที่โจ้บอกว่าพอเข้ามาปุ๊บถามว่าเราก็รู้สึกว่าช่วงล่างเนี่ย มันรู้สึกมัน firm ขึ้นแล้วก็ เขาบอกกระบอกโช้คใหญ่ขึ้น
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็มันซับแรงได้ดีขึ้นอันนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็เสียงในห้องโดยสารผมก็มีความรู้สึกว่ามันเงียบ เงียบกว่าเดิมนะครับแล้วก็ สิ่งที่รู้สึกว่า ตัวพวงมาลัย ผมว่ามันน่าจะ ปรับได้ดีกว่านี้พอขับในเมืองเนี่ยรู้สึกว่าพวงมาลัยมันหนัก ไม่มันเลยทำให้รู้สึกว่ารถมันไม่คล่องตัว นะฮะอันนี้คือสิ่งที่จะบอกว่า มีความรู้สึกว่าน่าเสียดายเขาบอกว่ารัศมีวงเลี้ยวแคบขึ้นยังไม่มีโอกาสได้เลี้ยว ในจุดแคบๆเนาะก็
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกว่ากว้างขึ้นนิดเดียว
กว้างขึ้นเหรอ
ใช่
อ๋อกว้างขึ้น 6.2เมตรอะนะ
ตัวรถใหญ่ขึ้นแต่ว่ากว้างขึ้นนิดเดียว
อ๋อ 6.2 เมตร 6.2 เมตร
ก็3เลนกว่านิดๆ
ประมาณ3เลนนิดๆนะครับนักวินนั่งข้างหลังเป็นไง ผมขับมา
ค่อนข้างดีนะค่อนข้างแล้วก็วัสดุ อุปกรณ์ที่ใช้ก็นุ่มนิ่ม
ผมว่าวัสดุดูเกรดไม่ดูแบบ กระจอกอะ
อ่า
<laughs> ถ้าพูดภาษาเรานะ
ไม่ลุกชีพอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ลูกชีฟ และไอ้นี่ด้านหลังเป็นไงนักวิน
โอเคนะช่วย
ช่องแอร์ช่องแอร์
ช่องแอร์ดีไหม
ได้เยอะทีเดียวใช่ใช่
ผมชอบช่องแอร์นี่มากแต่ผมยังไม่ได้นั่งหลังก็เลยไม่รู้แต่มันช่วยได้เยอะนะ
แล้วก็มันปรับได้ด้วยพัดลม
มีพัดลมให้ด้วยนะไอตัว blower ตัวเนี้ยช่วยได้ดีนะฮะ
อืม
คืออัตราเร่งอะ ถ้าถามผมกับตัวที่แล้วอะผมไม่รู้สึกว่ามันจี๊ดจ๊าด ในความรู้สึกผมนะไม่ได้รู้สึกว่ามันจี๊ดจ๊าดมากกว่าเดิม แต่ว่า มันคงดีขึ้นแหละ นิดหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวถังมันใหญ่ขึ้นทุกอย่างเลย
อืม
นะแล้วก็ วัสดุภายในดูดีนะฮะดูดีดูแบบ ดูทับอะดูบึกบึนดูแข็งแกร่ง
ใช่ใช่
แล้วก็อัตราสิ้นเปลือง ถือว่า ไม่น่าเกลียดนะด้วยรถไซส์ขนาดนี้ตอนขับในเมืองเนี่ยตอนช่วงรถติดๆพอออกมาเนี่ยอยู่ประมาณ 13 นิดๆพอออกมานอกเมืองตอนนี้อยู่ที่
อ่ะ
15.8 เฉลี่ยนะฮะออกมาอยู่ที่ 15.8 ก็ถือว่า อาจจะไม่ใช่จุดแข็งแต่ไม่ใช่จุดอ่อน ไม่ได้กินน้ำมันแบบ โหดร้ายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวก
ครบนะแอร์แยกฝั่ง
แอร์แยกฝั่งซ้ายขวา
เป็นดิจิตอลตัวนี้เป็นตัวท็อปจอก็ใหญ่
อ่าฮะ อ่า
จอตรงกลางน่าจะประมาณ 7-8 นิ้วได้นะเฉพาะจอูนี้นะ
ด ข้อมูลดูข้อมูล
ผม
จอ
ก็ลืมดูว่าในนี้มันมีอยู่
อ่า
เดี๋ยวหาให้แป๊บหนึ่ง
มันมีจอตัวนี้แล้วก็มี built-in GPS มาให้ด้วย
ใช่ครับ
อ่าฮะก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบ ค่าตัวตัวนี้1,027,000 1,027,000 บาทกับ2ยกสูง แล้วก็มีระบบ ความปลอดภัยเขาบอกว่า
ADAS เข้ามาครบ
ก็ ADAS เขาใช้คำว่า Diamond Sense ชื่อเขาใช้คำว่า Diamond Sense
จอกลางรุ่นเราเนี่ย10 นิ้วมันจะมี 10 นิ้วกับ
10 นิ้วจอกลาง10 นิ้ว
9 นิ้ว
อ๋อ
2รุ่น
เพราะอันนี้เป็นรุ่นท็อปก็คือ
รุ่นท็อป10 นิ้ว
10 นิ้วเป็น touch screen เนาะ
ทัชครับทัชครับ
อ่าฮะ
จิ้มได้อะไรได้
อ่า แล้วก็ที่พูดถึงราคา 1,027,000 บาทนะฮะกับตัวนี้ option เราพูดถึง ADAS หรือว่า Mid
Diamond
Diamond Sense
Diamond Sense
ก็จะมีระบบ ช่วยเหลือต่างๆ
มีอย่าง auto high beam
Auto High Beam
กล้องรอบคัน
กล้องรอบคัน
rear cross traffic alert
อ่าฮะ
มีตัว blind spot
Blind spot อันนี้มีมาให้เตือนการชนด้านหน้า
แล้วก็เตือนการชนด้านหน้า
เบรกไหม
พร้อมชะลอความเร็ว
พร้อมชะลอความเร็ว
เขาจะว่าชะลอความเร็วก็คือน่าจะไม่หยุดนะ
อาจจะไม่หยุดนิ่ง อันนี้ต้องไปลองดูอีกที
อาจจะไม่หยุด
แต่ว่าเตือนเตือนเพราะมาเช้าผมขับแล้ว มันเตือนแต่ว่าเบรกหรือเปล่าผมไม่กล้า
เตือน
ผมกลัว <laughs> มันไปกระแทกกับคันหน้านะฮะ
อ่า
อันนี้ก็ถือว่า มีมาให้ค่อนข้างครบ Adaptive Cruise Control ไม่มีมาให้
ไม่มี Cruise Control ให้
ไม่มีแม้กระทั่ง Cruise Control ถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องถามหา Adaptive เพราะว่า Cruise Control ก็ไม่มีก็อาจจะไปอยู่ในตัวท็อปหรือไม่ก็ต้องลอง Minor
ใช่ น่าจะมีอยู่ตัวขับสี่มั้งถ้าอย่างนี้อาจจะ
ขับสี่ตัวท็อปใช่ไหมเพราะยังไม่ได้มาขายในบ้านเรา
ขับสี่ตัวท็อป ใช่
แล้วก็ยังไม่ได้บอกด้วยว่าจะมาเมื่อไหร่
จะมาเมื่อไหร่ แต่ก็บอกว่าเร็วๆนี้
นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แล้วก็ เอา ที่ประทับใจเลยนะ ผมว่าช่วงล่างนะผมว่าช่วงล่างเนี่ยก็คือถ้าพูดถึงในคลาส4ประตูเนี่ย
ช่วงล่าง
ผมว่าตอนนี้เขาน่าจะ comfort สุด
อ่า
รู้สึกไหม คือหลายคนถามตัวนี้กับ Ford Ranger เนาะ
ครับ
ผมว่า ผมชอบช่วงล่างตัวนี้มากกว่า
มันดูนิ่มนวลไม่ตึงตัง
มันดูแบบ น้องๆ PPV แล้วอะ
อ่า
น้องๆ PPV แล้วอะผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ แต่ว่าโอเคพอขับความเร็วสูงแน่นอนละว่ามันก็คือรถกระบะ character ยังไงมันก็ยังเป็นรถกระบะอยู่ เพราะฉะนั้นคุณจะไปคาดหวังว่ามันจะแบบ monocoque อะไรอย่างเงี้ย
นิ่มแบบรถเก๋งเลยคงไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้ากับ PPV ด้วยกันน่ะ ผมถือว่าเขาทำมาใกล้เคียงกับ PPV นะ ซึ่งถ้ามันเป็น Pajero Sport gen ใหม่เนี่ย
น่าจะดีนะ
ผมว่ามันน่าจะเจ๋ง <laughs> มันน่าจะเจ๋งขึ้นเยอะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าพอเป็นบาเจโร่แล้วจะเอาตัวแรงมาไหมอ่ะ204แรงม้า
เฮ้ยมันต้องใส่ตัวนั้นอยู่แล้ว
เพ ราะอย่างตัวนี้ยังไม่มีเลยอ่ะปัจจุบันน่ะ
เอา
เออ
ปัจจุบันมันก็ยังไม่ใช่ไง แต่ผมว่ามันน่าจะใส่ไปในตัวนั้นนะ ถ้าพูดถึง เพราะว่าตาม
เดี๋ยวรอลุ้น
period เนี่ยปาเจโร่ปีใหม่เนี่ยมันจะเป็น
ตามพี่เหลือจริงๆต้องมา ปีหน้า
ตัวใหม่ปีหน้าใช่ใช่นะ แล้วก็ตัวเนี้ย ทางประธานมิตซูบอกว่าน่าจะมีตัว plug-in หรือว่า EV ตามมา ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นปีหน้าเหมือนกัน เพราะว่าในเบื้องต้นที่เราดูวันนั้นอ่ะ มันจะมีเติม AdBlue
อ่า
ตัวที่ขายใน
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
หรือส่งไปยุโรป
เพราะว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของ emission มันไม่ผ่าน ถ้าจะไปขายในยูโร6ใช่ไหมตอนนี้ถ้าเป็นในออสเตรเลียในยุโรปเนี่ยมันน่าจะไม่ผ่านก็เลยมี
ใช่ยูโรซิกครับ
AdBlue แต่ปัญหาคือพอมันมี AdBlue อะค่าใช้จ่ายมันเยอะ ใช่ไหมแล้วมันก็มากลายเป็นยุ่งยาก
ใช่
เพราะฉะนั้นเราน่าจะเห็นตัวที่เป็น PHEV เบื้องต้นนะ เท่าที่ผมอ่านข้อมูลมาในออสเตรเลียเนี่ยน่าจะเป็นตัว PHEV มากกว่าที่จะเป็น EV เพราะปัญหาการเป็น EV คือ ราคามันจะสูง ราคามันจะค่อนข้างสูง พอราคามันสูงไปมากๆเนี่ยมันอาจจะโดด นะครับ เพราะฉะนั้น คือถ้าใครสนใจตัวที่เป็น PHEV อ่ะอาจจะต้องรอ
แต่รอไม่เร็วๆนี้อ่ะ เกือบ 2 ปีอ่ะ
ก็ต้อง ผมว่าอย่างเร็วอาจจะปีหน้านะ อย่างเร็วนะ อย่างเร็วนะ อาจจะปีหน้า แต่ถ้าจะเอาแบบสบายๆก็ต้องอย่างที่โจบอกอะประมาณ2 ปีนะครับ แล้วก็
เบรกเป็นไงพวงมาลัยพี่ติดกับพวงมาลัยหน่อยน้ำหนักมันหนัก
พวงมาลัย ผมว่าพวงมาลัยมันหนักโดยเฉพาะถ้าขับในเมืองนะ ผมว่าขับในเมืองอ่ะจะรู้สึกว่า มันไม่คล่องตัว นะครับ ผมว่าขับในเมืองเนี่ยจะไม่รู้สึกว่ามันคล่องตัว ผมว่าติดอยู่ ตรงเนี้ย นิดนึง
เบรกเป็นไงครับพี่
เบรกถือว่ารับได้ ไม่ได้ เขาเรียกอะไร
น้ำหนักอะไรโอเค
น้ำหนักโอเคโอเคน้ำหนักก็ถือว่าโอเค
ไม่สูงไม่ต่ำไปตัวแป้น
ผมว่ามันโอเคดี ความคล่องตัวพออยู่นอกเมืองเนี่ยก็รู้สึกว่ามันคล่องตัวดีนะครับ แต่พออยู่ในเมืองอะอย่างที่บอกพอน้ำหนักพวงมาลัยมันเยอะมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมัน ดูจะอึดอัดยืดยาด ด้วยความที่ตัวมันค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าที่เขาคุยเนี่ยคือรถเขาพิกัดใหญ่ที่สุด ทั้งในห้องโดยสารทั้งตัว
กระบะหลัง
กระบะหลัง
ตัวสี่ประตูนะเขาบอกใหญ่สุด
เขาก็ ตัวสี่ประตูเนี่ยเขาบอกว่าใหญ่สุด เพราะว่าข้อมูลที่เราได้มาคือตอนนี้มันเป็นตัวสี่ประตูอย่างเดียว นะครับพิกัดเขาเปรียบเทียบให้ดูอ่ะเขาก็ใหญ่สุด ก็ กล้องมองหลังตะกี้ที่ดูก็คือชัดนะ ผมว่าชัดตะกี้ผมลองถอย
อืม
อันนี้เปิด
นี่วิ่งก็ได้โอ้ชัดอยู่ชัดอยู่
ชัดไหมชัดไหม ชัดนะชัดนะ
ชัดอยู่ อ๋อมีเตือนข้างๆด้วย
นี่ก็คือช่อง
เออไม่ตัดด้วยนะ
ไม่ตัดไม่ตัด
เออ
ก็เปิดมาได้ตลอด วันนี้ถือว่า
ดูมากเดี๋ยวมึน
ดีถือว่าดี ถือว่าดีถือว่าดีนะ แล้วก็เปลี่ยนมุมกล้องได้หลากหลายด้วย
มีเปลี่ยนมุมกล้องได้ เออดีดี
ถือว่ารวมๆก็ถือว่า
ให้มาครบ
ค่อนข้างให้มา ครบค่อนข้างให้มาครบถ้าตัวนี้อ่ะเอาจริงๆตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวขาย เพราะว่าตัวขับ2ยกสูงเกียร์ออโต้4ประตู
อ่า
ตัวเนี้ยมันจะเป็นค่อนข้างอย่างขายดีและทางมิตซูเองก็บอกว่า รถเขาเนี่ยไททันที่ผ่านมาก็คือ segment เนี้ย
ตัว segment เนี้ย
เป็นตัวที่ขาย นะครับเนี่ยอย่างตอนเนี้ยผมขับอยู่บนถนนคอนกรีตค่อนข้างแย่ความเร็วอยู่ประมาณ100อ่ะรอยต่อถนนเยอะแล้วก็เป็นรอยปะเยอะ
เป็นคลื่น
มันก็ยังซับได้ดีนะถ้าเทียบกับรถ กระบะค่ายอื่นๆนะค่ายอื่นเนี่ยจะกระเด้งกระดอนแบบ นั่งไม่ได้อ่ะ
นั่งแล้วเหนื่อย
นั่งแล้วหัวสั่นหัวคอนะอันนี้ยังถือว่าซับได้ดีนะฮะ ถือว่า มิตซู ตอบโจทย์ในรถ กลุ่ม4ประตูนะผมว่าเขาต้องการตอบโจทย์ตรงนั้นแล้วก็อย่างที่บอกว่า
ครับ
legroom เหลือเยอะขึ้นใช่ไหม headroom เหลือเยอะขึ้นตรงนี้มันก็เลยจะ ตอบโจทย์ในแง่ของคน อยากใช้รถกลุ่มเนี้ยไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ครับ
แทนที่จะไปใช้เป็น PPV ก็อาจจะมีตัวนี้เป็นตัวเลือกมากขึ้น เพราะว่าราคาก็จะย่อมเยาวกว่า นะครับอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เดี๋ยวเขาจะ ให้เราไปลอง ใน สนามเนาะในค่ายทหารนะพูดง่ายๆเขาจะแต่เป็นตัวขับ2เนี่ยแต่ว่าจะไปลองพวกทางฝุ่นทางอะไรเยอะขึ้นเดี๋ยวเราไปลองตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วมาสรุป
สนาม ใช่ครับ
เดี๋ยวมาลองกันครับว่าในเรื่องของตัวถังใหม่ที่บอกว่ามันโยนน้อยลงช่วงล่างที่มัน
กันอีกทีครับ
support มากขึ้นนะครับมาลองทางฝุ่นเล็กๆก็วิ่งกันประมาณสัก3นาทีเนาะแล้วก็มาลองในเรื่องของกล้องในเรื่องของตัว traction ต่างๆนะครับว่ามันช่วยอะไรเราแค่ไหนแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าทางฝุ่นแบบนี้มีโอกาสใช้ได้จริงแล้วก็รถตัวนี้ขับ2ยกสูงที่ต้องบอกว่าหลายๆคนใช้กันในเมืองเดี๋ยวมาดูกันว่ามันตอบโจทย์เราแบบไหนยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้เรารอแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าม้ามากกว่าเดิมแค่3ตัว นะครับแต่ว่า เขาบอกว่าตัวถังเนี่ย ตัว body เนี่ยโครงสร้างเนี่ยใหญ่กว่าเดิม เหล็ก เขาบอกว่ามันหนาขึ้นมันเหนียวขึ้นมันยืดหยุ่นขึ้นคือตัวโครงสร้างของแชสซีนะฮะซึ่งมันจะทำให้รถโยนน้อยลงซึ่งตรงนี้เดี๋ยวมันจะออกแล้วก็จะออกอาการนะครับว่ามันเป็นแบบไหนยังไงบ้างกับ ในเรื่องของตัวทางฝุ่นเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตรงนี้เนี่ย เขาจะ ตอบอะไรแค่ไหนยังไงบ้างนะครับตอนนี้เราอยู่ภายในค่ายอดิศรนะฮะเป็นภายในค่ายอดิศรเขาก็ให้เราลองกันอ่ะพร้อมผมยกนิ้วโป้งอ่ะเขาให้ออกไปนะครับตรงนี้ความเร็ว60นะฮะออกตัวก็มีสลิปนิดๆนะครับ นะครับมีไฟเตือนโชว์นะฮะว่ารถมันเริ่มมีอาการปุ๊บ slow down ครับอันนี้เหมือนยูเทิร์นนะครับ กับทางฝุ่นครั้งแรกกับ All New Mitsubishi Triton นะครับ อันนี้เขาจะให้เห็นประโยชน์ของ กล้องนะ เราต้องกดตัวนี้คาเมล่าครับ นะครับ เราก็จะเป็น
เร็วไปเร็วเกิน
ความเร็วเขาต้อง
ไม่เกิน10 ครับพี่
ความเร็วต้องไม่เกิน นะครับ เห็นไหมฮะกล้องเขาก็จะบอกเส้นทางเรานะ นะครับ อันนี้เขาให้ speed limit อยู่ที่20นะฮะเป็นเนินเล็กๆนะครับ ไม่ต้องโดดแบบแรปเตอร์นะ <laughs> นะครับ แล้วก็เข้าโค้ง ครับ เข้าโค้งขวาอีกหนึ่งที นะครับ สภาพถนนแบบนี้ต้องบอกว่าเวลาเข้าไปตาม สวนตามอะไรนะหรือไปเส้นทางต่างจังหวัดอาจจะเจอนะครับ ตอนนี้เขาให้อีก60ฮะ ลองดูนะครับว่า ต้องยอมรับว่าระบบรองรับเนี่ยเขาทำได้ดีจริงๆนะครับ เบาครับเดี๋ยวนี้จะเข้าคล้ายๆตัว S นะฮะ ครับ ตรงนี้ให้อยู่ที่ความเร็ว40นะครับ โค้งถือว่าเกาะ ติด จิกดีเลย นะครับทั้งที่เป็นตัวขับ2นะครับ ขับตามที่ของถนนนะ40นะ ถนนแบบนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างจะ อันตรายนะถ้าขับเร็วอ่ะจริงๆถ้าเป็นถนนประเภทนี้ผมว่าน่าสัก30-40นี่ถือว่าเร็วแล้ว เพราะว่า มันเป็นลูกรังลอยนะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะลื่นเลยนะครับจะทำให้รถเสียการทรงตัวได้ง่ายนะครับมีโอกาสหลุดได้ง่าย แต่ตอนนี้เท่าที่ขับอยู่เนี่ยต้องบอกว่ามัน สามารถ control รถได้ดีนะครับ ผมว่าขับอยู่ความเร็วอยู่ประมาณสัก40นะครับมีเตือนการชนนะครับพอเห็นมีคนมายืนขวางโบกๆปุ๊บเขาก็เตือนเลยนะครับ ผมขับอยู่ตามที่เขากำหนดไว้ก็คือประมาณ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าขับเร็วกว่านี้นิดนึงจะมี อาการท้ายออกมานิดๆนะฮะมีการท้ายสะบัดออกมานิดๆนะครับ ขับอยู่ประมาณ40นี่เป็นความเร็วที่ control ได้ง่ายนะครับ ถือว่ามิซู ทำได้ดีนะผมว่ารถกระบะทำได้แบบนี้เนี่ย นี่เป็นโค้งหักศอกครับ แล้วก็ให้ชูดทีสุดท้ายก่อนที่จะ จบนะฮะ อันนี้ผมชูดมาเร็วนิดนึงก็จะมีตัว traction ทำงานนะฮะเนี่ยโอ้ เยี่ยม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  ต้องชมนะต้องชมนะว่าเฮ้ย ช่วงล่างทำได้ดีเลย นะครับ
ครับคุณผู้ชมครับ ก็ต้องบอกว่า มีโอกาสลองขับทั้งทางฝุ่นที่เราเห็นกันนะรวมถึงทางถนนแล้วก็วันนี้เป็นถนนที่ค่อนข้างจะหลากหลายมากทั้งลาดยางทั้งคอนกรีตนะครับ ขับมาแล้ว แล้วก็ต้องบอกว่า รวมๆเนี่ย ประทับใจหลายอย่างนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูความประทับใจตรงเนี้ยผมขอให้ดูรอบๆรถแล้วมาคุยกันอีกทีหนึ่งว่าจุดเด่นของเขาคืออะไรยังไงกันบ้างนะครับอย่างคำถามในเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ย หลายคนบอกว่าเฮ้ยเครื่องยนต์เนี่ย มันเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะฮะเขาก็ยืนยันว่ารหัสตัว 4N16 เนี่ย ตัวที่แล้วคือ 4N15 ใช่ไหม หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันมีการปรับอะไรแค่เล็กๆน้อยๆเหมือนค่ายอื่นหรือเปล่าเขายืนยันนะฮะทางวิศวกรของมิตซูบิชิยืนยันว่ามีการปรับใหม่ทั้งหมดสิ่งที่ใช้ได้กับเครื่องยนต์ตัวเก่าก็คือแค่กรองนะครับกรองน้ำมันเครื่องเท่านั้นอย่างอื่นคือมีการปรับเปลี่ยนหมดแล้วก็ม้าที่เพิ่มขึ้นมาอีกแค่ 2-3 ตัวนะฮะแต่ก็ถือว่ามีการปรับหมดนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยตัว 4 เลข 4 เนี่ยก็คือจำนวนของลูกสูบนะฮะ N คือรหัสดีเซลของเขาส่วน 16 เนี่ยก็คือเป็นเลขที่รันขึ้นมาในรุ่นใหม่นะครับถ้าพูดกันง่ายๆนะฮะและอย่างที่บอกว่าตัวเนี้ย เป็นเครื่อง 2.4 ก็ใช้คำว่า Clean Diesel ใช่ไหมแล้วก็ให้กำลัง 184 แรงม้าที่ 3,500 รอบต่อนาที แรงบิดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตรที่ 2,250 ถึง 2,500 รอบต่อนาที ถามว่าณตอนเนี้ยเท่าที่ขับมาเนี่ยเจ้าเครื่องยนต์ตัวเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างกับในเรื่องของเกียร์นะฮะต้องบอกว่า ถ้าเทียบกับตัวเดิมอ่ะผมว่ามันยังไม่ได้รู้สึกว่ามันเฮ้ยสนุกมัน แต่ว่ามันตอบโจทย์ในแง่ตัวถังที่เขาใหญ่ขึ้นน้ำหนักรถเขาเยอะขึ้น แล้วก็มันสามารถตอบโจทย์ในการใช้งานได้ ซึ่งตรงนี้เองอ่ะก็ถือว่า มันเพียงพอละ แต่ถ้าต้องการความสนุกความมันกว่านี้ก็ต้องรอเครื่องยนต์ตัวท็อปที่มัน 200 กว่าม้า ที่เขาจะตามมาทีหลังนะครับในแง่ของตัวเครื่องยนต์ในแง่ของขุมพลัง แต่ว่าจุดเด่นเลยก็คือในแง่ของ ที่ผมชอบนะคือระบบรองรับ แล้วก็ในเรื่องของภายในห้องโดยสารนะครับ ซึ่งตรงนี้มันตอบโจทย์ได้เยอะ ถามว่าระบบรองรับมันเป็นยังไง เท่าที่มีโอกาสคุยก็คือตัวโครงสร้างตัวแชสซีเนี่ย ใหม่มีขนาดใหญ่ขึ้น แต่มีความแข็งแกร่งมากขึ้น แต่น้ำหนักลดลงนะฮะอันนี้ก็คือในเชิงเทคนิคของเขานะครับ แล้วก็ในเรื่องของโช้คอัพนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป็น monotube แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้รถเราขับแล้วเรารู้สึกว่ามัน firm มากขึ้น คราวนี้คำถามคือในเรื่องของขนาดล้อและยาง เท่าที่ขับเนี่ยเราจะเห็นเป็นยาง Bridgestone Dueler นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นยางที่จะใส่ในรถที่ต้องการความ comfort เราจะสังเกตถ้ารถที่เป็น PPV ในบ้านเรา อย่างค่าย ดังๆอย่าง Toyota Fortuner เนี่ยก็จะใช้ Dueler นะฮะ หรือว่าแม้แต่ตัว Pajero เองนะครับ ก็จะใช้ซึ่งยางซีรีส์เนี่ยก็คือยางต้องบอกว่าในลักษณะที่ 265 60 R18 ความ comfort กับการยึดเกาะถนนก็ถือว่าทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ และเราจะเห็นว่าในตัวถังเนี่ยที่เป็น 4 ประตูเนี่ยหรือว่าเราเรียกกัน double cab หรืออะไรก็ตามเนี่ย เขาเคลมว่าตัวถังเขาใหญ่ที่สุด ในคลาสนี้ รวมไปถึงตัว กระบะนะฮะรวมไปถึงตัวกระบะด้วยนะครับเขาก็เคลมว่า เขามีขนาดกว้างที่สุด นะครับ แต่ที่น่าเสียดายก็คือว่า ตัวเนี้ยตัวกระบะตัวเนี้ยเขาไม่มีตัวผ่อนแรงมาให้ทั้งที่ค่าตัวเขา1,027,000 บาท ผมก็ยังมองว่ามิตซูบิชิ ขี้เหนียวไปหน่อยนะฮะตัวผ่อนแรงยังกลายเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับรถในคลาสเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถ กระบะขับเคลื่อน2ล้อยกสูง ที่เป็นตัวท็อปนะครับที่เป็นตัว top model นะครับของในรถคลาสนี้ ซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามิตซูบิชิน่าจะใส่มาให้ในความรู้สึกเรานะ อย่างเรายกคนเดียวเนี่ยเราก็รู้สึกว่าหนัก แต่เหตุผลมิตซูบิชิก็บอกว่ามีการ survey แล้วบางสิ่งก็อาจจะตัดออกไป บางสิ่งก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาอะไรในลักษณะแบบนั้น ตัวนี้เราจะเห็นว่าเขามีกล้องรอบคันมาให้ เขามี ADAS มาให้นะครับ ADAS คืออะไร ADAS ทางนี้เขาใช้คำว่า Diamond Sense ก็คือระบบความปลอดภัยชั้นสูงนั่นเองก็ การเตือนการชนด้านหน้านะครับ อันนี้ก็คือ ADAS หรือว่าตัว Blind Spot ตัวนี้ก็มีมาให้ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ผมอยากให้ดูห้องโดยสารตัวนี้อ่ะผมเข้ามานั่งให้ดูนิดนึงนะครับเขาบอกว่าห้องโดยสารตัวนี้ เราจะเห็นว่า legroom จะเหลือเยอะนะฮะรวมไปถึง headroom แล้วก็สิ่งที่เขาเด่นเลยก็คือเขามีตัวนี้ เป็นเหมือนพัดลมนะฮะเป็น blower แล้วมันสามารถปรับความแรงได้ด้วยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นของดีของเด่น วัสดุภายในต้องถือว่า เขาให้รายละเอียดมากขึ้นเราจะสังเกตเห็นไหมตรงนี้สามารถเสียบได้วางมือถือได้สำหรับคนที่ชาร์จใช่ไหมตัวนี้เขาจะมี USB-C แล้วก็ USB-A ให้แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น outlet ให้ซึ่งถือว่าตรงนี้มิตซูบิชิทำการบ้านมาดีนะครับแล้วก็นี่ ที่เท้าแขน วางแก้วน้ำมีมาให้นะครับอันนี้ถือว่าทำการบ้านมาดีเลยนะครับแล้วก็จุดเด่นในเรื่องของภายในห้องโดยสารอย่างที่ผมบอกว่าถึงแม้ว่าดีไซน์เขาอาจจะดู พูดง่ายๆหลายคนเทียบกับ Ford มันอาจจะดูว้าวที่มีจอขนาดใหญ่แต่ของเขาอะจอเขาอยู่ประมาณ10 นิ้วนะฮะแต่ว่าจุดเด่นของเขาคือเขาก็ยังมีปุ่มมีอะไรต่างๆซึ่งตรงเนี้ย ผู้ใช้รถกระบะต้องบอกว่าเป็นชนกลุ่มใหญ่เนาะก็ยังอาจจะคุ้นเคยกับเรื่องพวกนี้ถ้าทุกอย่างมาอยู่ในจอทัชสกรีนหมดโดยไม่มีปุ่มอะหลายคนก็อาจจะสับสนอาจจะต้องหาฟังก์ชันนู่นนี่ซึ่งค่อนข้างจะลำบากซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าเฮ้ยมิตซูยังผสมผสานได้ดีนะฮะแล้วก็เกรดวัสดุที่ใช้อย่างที่ผมบอกเขาพยายามจะใส่ soft touch เข้ามาเยอะขึ้นซึ่งตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันมีความหรูหรามันมีความดูดีเข้ามานะฮะแล้วเบาะคู่หน้าก็จะเป็นแบบ bucket seat มีปีกรองรับนะฮะซึ่งตรงนี้มันก็สามารถทำได้ดี แต่สิ่งที่ผมมองว่าค่อนข้างจะน่าเสียดาย คือพอเราจะจ่ายเงินที่ 1,027,000 บาทกับตัวขับ2ยกสูงซึ่งเป็นตัว top model เกียร์อัตโนมัติตัวเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าฟังก์ชันบางอย่างมันไม่น่าจะขี้เหนียว <laughs> อย่างที่ผมบอกตัวช่วยผ่อนแรงหรือว่าตัว cruise control เนี่ยน่าจะมีมาให้เพราะว่าความเด่นของเขาเนี่ยห้องโดยสารเนี่ยเราว่าเงียบขึ้นเพราะเท่าที่คุยกับวิศวะเขาบอกมีการ damp จุดต่างๆได้ดีขึ้นมีการใช้พรมที่หนาขึ้นนะครับซึ่งตัวเนี้ยมันทำให้ห้องโดยสารมันเราขับแล้วเรารู้สึกว่ามัน comfort นะครับซึ่งตรงเนี้ย เขาก็ไม่มีมาให้อะไรอย่างเงี้ยก็เราก็มีความรู้สึกว่า แม่มันขี้เหนียวไปนิดนึงนะครับอันนี้ก็น่าเสียดายแล้วก็พอขับ ในเมืองสิ่งที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือพวงมาลัยตัวเนี้ยมันยังเป็นไฮดรอลิกเนาะเราก็ยังมีความรู้สึกว่ามันหนัก นะครับถ้าเทียบกับพวงมาลัยที่มันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าก็จะมีความรู้สึกว่ามันขับแล้วมันสบายกว่ามันคล่องตัวกว่าแต่ตัวเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าน้ำหนักพวงมาลัยมันดูเยอะไปนิดนึงนะครับมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่สุดแต่เขาก็บอกว่าถ้าคุณอยากสุด เดี๋ยวคุณรออีกก๊อกหนึ่งอีกก๊อกหนึ่งเนี่ยไม่ได้หมายถึง minor change นะเพราะนี่มันเพิ่งเป็น new model แต่ว่ามันจะมีตัวท็อปกว่านี้นะครับก็คือตัวที่เราเห็นตัว Athlete ก็ดีหรืออาจจะมีตัวอื่นๆเติมเข้ามาอีกในไลน์เขาเพราะณวันนี้ตัวที่เขาขายขึ้นมามีแค่8โมเดลย่อยแต่จริงๆเขามีทั้งหมดประมาณ20รุ่นย่อยรถกระบะที่ขายในบ้านเราเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นการมาก่อนแล้วก็เพื่อมาขายในเหมือนปูทางก่อนแล้วเดี๋ยวตัวอื่นๆจะตามมาออปชั่นอื่นก็เติมไปตามรุ่นหรือว่าตามโมเดลที่ต้องการนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าณวันนี้ เงินที่จ่ายไป 1,027,000 บาทกับตัว All New Triton นี่เป็นยังไงผมบอกว่า คนที่ขับคันนี้สิ่งที่คุณจะได้เลย คุณจะมีความรู้สึกว่ามัน comfort ขึ้น ภายในเกรดวัสดุดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็ห้องโดยสารเงียบขึ้น อันนี้คือจุดแข็งเลย แล้วก็มันดูใหญ่ มันดูกว้าง มันดูนั่งสบาย อันนี้คือจุดขาย แต่ถ้าคุณต้องการความสนุกความมัน คุณอาจจะต้องรออีกก๊อกหนึ่ง และนี่ก็คือ All New Triton ครับ